ฉันหยอกเล่นแม่ออน ฉันรบกับพวกยวนมาตั้งมาก มือแม่ออนเล็กนิดเดียว ฉันจะไปเจ็บได้เยี่ยงไร
นี่คุณหลวง ถ้าคุณหลวงยังไม่หยุดแกล้งฉัน ฉันจะตี
แม่ออน หยุดหยุดก่อนแม่ออนแม่ออน
ผ้าแพร
ผ้าแพรที่แม่ออนให้ฉันไว้ก่อนที่ฉันจะออกจากเรือนจำปานี้ไป ฉันพกไว้ติดตัวตลอด
เก็บติดตัวไว้ตลอดเลยเหรอเจ้าคะ
ตอนที่ฉันโดนทำร้าย ฉันกลัวนักแม่ออน มิใช่รักตัวกลัวตาย แต่ฉันรู้แล้วว่าชีวิตฉัน ไม่ได้เกิดมาเพื่อตัวฉันเพียงคนเดียว